วันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับกับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ วันนี้จะเป็น คลิปเฉพาะกิจนิดนึงนะครับเพราะว่าติดธุระนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นคลิปเห็นหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Google Chrome Browser นะครับ วันนี้ก็ได้ 5 โหลดนะครับ 5 โหลดก็เริ่มจากนี่ครับลูกค้าซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับเป็นภาพน้ำซึ่งภาพน้ำภาพนี้นะครับเป็นภาพแรกที่ผมถ่ายกับเลนส์ 70-200 f4 นะครับ ก็ขายได้แล้ว 0.20 เหรียญนะครับ แล้วก็ภาพต่อไปนะครับจากฮ่องกงนะครับ อันนี้ผมถ่ายพื้นผิวโหลน้ำที่ไว้ถ่ายน้ำครับ แต่ว่ามันจะติดอยู่ คือผมเอาน้ำมาพรมให้มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเดี๋ยวกดเข้าไปดู มันจะเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วก็ไปปรับสีครับนี่ครับเหมือนหยดน้ำอย่างเงี้ยครับเกาะกระจกโหลแก้วนะครับ ก็ได้มา 0.10 นะครับ ภาพต่อไปก็ background สีดำ 0.11 จากประเทศกรีซนะครับ ก็ธรรมดาครับภาพนี้ก็ ดำๆเลยสนิทเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จากอินเดียภาพ background สีดำเหมือนกันไม่แน่ใจว่าร้อยติดนายร้อยหรือยังนะ ภาพเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูอีกเว็บ แล้วก็นี่ครับ ยอดโหลดของ เมื่อวานที่มีราคาดีที่สุดนะครับ 2.39 เหรียญนะครับ จากประเทศอังกฤษนะครับ Wooden Table เป็น ภาพ Wooden ที่ขายดีที่สุดของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในแอปก่อนว่าติดนายร้อยหรือยังนะครับ ใช่รูปเดียวกันหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้รูปรองนะครับ รูปที่ขายดีเป็นอันดับ 2 โอเคครับ ก็ประมาณนี้ของ Shutterstock แล้วเมื่อวานเซอร์ไพรส์ของ Adobe นะครับ พอผมไปบ่นว่ามันยอดโหลดมันหายนะครับ มันมา 4 โหลดเลยครับผม โดนเหมาไปด้วย 3 ภาพนะครับ นี่เราก็จะเปิดตั้งแต่ 12 เมื่อวานหรือเปล่า นี่เราก็กดเปิดเข้าไป นี่ครับ 4 ภาพนะครับ ก็เห็นไหมครับ 3 รูปที่เหมือนกันเลยนี่ เซตคล้ายๆกันนี่เป็นภาพ background เป็นภาพผ้าที่ผมทำเป็นริ้วนะครับ แล้วก็ ไปย้อมเป็นสีส้มๆอ่อนๆ แต่จริงๆแล้วผมใส่ว่า pink gold นะครับ สี pink gold นะครับ แล้วก็ขายดีมาก ผมว่าจะทำเพิ่มอีกนี่ โดนเหมานะครับ ราคา 3 ภาพ ภาพละ 0.23 นะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งเข้ามาตอนกลางคืนนะครับ นี่ภาพนี้เป็นภาพ รู้สึกว่าเป็นภาพเหมือนกัน แต่ผมเอาไปดัดจนเป็นโค้งแปลกๆ แล้วก็เติม brush เข้าไปนะครับ 0.23 นะครับ ทั้งหมดก็ 4 ภาพนะครับเมื่อคืน แล้วก็ยอดตอนนี้ของ เดี๋ยวเปิดยอดให้ดูนิดนึงแล้วกันไม่ได้เปิดนาน ยอดของ Adobe นะครับ เดือนนี้ก็ไป 12.78 นะครับ ซึ่งแซง Shutterstock ไปแล้วนะครับ ของ Shutterstock ก็ เอ้ย ไม่ใช่สิเมื่อคืน Shutterstock ได้ราคาใหญ่มานี่ไง กลายเป็น 13 นะครับ กลับมาแซงนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ